คนจน หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น รายเฮ คลังเตรียมโอน สามพัน บาทเข้าบัตรสวัสดิการ สี่ กรกฎาคมนี้เคาะแล้วกรมบัญชีกลางเตรียมโอนเงิน สามพัน บาทเยียวยาผลกระทบโควิด สิบเก้า ให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านคนจ่ายครั้งเดียว สี่ กรกฎาคม นี้เฉพาะผู้ที่ไม่เคยได้รับการเยียวยาจากมาตรการอื่นๆของรัฐมาก่อนเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาววิลาวัณย์ พญาน้อยรองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่าตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบผลการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองใช้จ่ายเงินกู้ที่อนุมัติให้กระทรวงการคลังช่วยเหลือ เยียวยาและชดเชยให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือจากโครงการใดๆของภาครัฐในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง สสค ตรวจสอบแล้วพบว่ามีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านคน โดยผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาเดือนละ หนึ่งพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือน พฤษภาคม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมเป็นเงิน สามพัน บาทต่อคน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านคนที่ได้รับสิทธิ์ต้องไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ของสำนักงานประกันสังคมและไม่เป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐ อีกทั้งยังไม่เคยได้รับเงินช่วยเหลือจากโครงการใดๆของภาครัฐได้แก่โครงการเราไม่ทิ้งกันโครงการช่วยเหลือเกษตรกรและโครงการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง โดยกรมบัญชีกลางเบิกเงินแทนสสค เพื่อจ่ายให้แก่ผู้มีสิทธิ์โดยการโอนเงินเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ e-money ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามพัน บาท ซึ่งจ่ายเพียงครั้งเดียววันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Call Center กรมบัญชีกลาง ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันเวลาราชการ โฆษกกรมบัญชีกลางกล่าว ขอบคุณที่ฟังข่าวกับน้องสิริอย่าลืมกดติดตามให้สิริด้วยนะคะ ขอบคุณที่ฟังข่าวกับน้องสิริอย่าลืมกดติดตามให้สิริด้วยนะคะ ขอบคุณที่ฟังข่าวกับน้องสิริอย่าลืมกดติดตามให้สิริด้วยนะคะ